คอนเซปต์ของเราท่าน้ำนนท์เป็นส่วนรวมของการค้าขายย่านนนทบุรี เช่น อาหาร เสื้อผ้า และอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ เราจึงอยากที่จะจำลองสถานการณ์บริเวณนี้ ให้อยู่ในเกมของเราในฐานะเมืองแห่งอนาคต เพราะแนวเกมของเรานั้นเป็นแนวเกมแนว Survival ที่ต้องเอาชีวิตรอดจากการแข่งขันในสังคมธุรกิจครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับผม ตัวละครที่เราจะได้รับเลือกเล่นนั้นจะมีทั้งหมด 5 ตัว Saber Marksman Explorer Securer และ Engineer ครับ โดยที่ทั้ง 5 ตัวละครนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มต่อต้าน ที่ได้ล่วงรู้ความลับว่าชายคนหนึ่งในเมืองท่าน้ำนนท์แห่งนี้ ซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจมากทั้งทางด้านธุรกิจ และมีเส้นสายกับรัฐบาลอยู่ด้วย เขานั้นไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่ทุกคนคิดไว้ เขานั้นทำทุกอย่างเพื่อให้ผลประโยชน์ของเขานั้นเพิ่มพูนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการติดสินบน หรือว่าการกระทำที่คดโกงต่างๆทำให้รู้สึกว่าตัวของเราเป็นเสี้ยนหนามในการใช้ชีวิตของเขาทำให้เขาส่งตำรวจมาล่าเราครับ
Marksman มีอาวุธเป็นปืนพก Sniper Rifle Assault Rifle ความสามารถใช้ปืนยิงระยะไกลได้ และก็สามารถใช้เงินในเกมอัปเกรดปืนตามเลเวลในตัวของเรา และสามารถหาของใน map มาอัปเกรดอาวุธได้ Explorer อาวุธคือพลั่วกับ Pickaxe สามารถอัปเกรดอาวุธได้โดยใช้เงินในเกมเพื่ออัปเกรดตามเลเวล หรือหาของใน map เพื่ออัปเกรดอาวุธ และมี skill การหาเงินใน map ได้เงินในเกมเยอะ
Saber มีดาบ skill คือ buff damage เลือดสามารถอัพดาบกับ skill ได้ตามเลเวลของตัวเรา แต่ต้องใช้เงินหรือจะใช้ Robux เพื่อ limit break หรืออัพข้ามขั้นได้ ในเกมสามารถอัพของจากการฆ่ามอนหรือบอสใน map มีชิ้นส่วน craft ไป craft ดาบตามที่วัสดุที่ใช้ เช่น Flame Core craft คู่กับดาบ ดาบของตัวละครจะทำให้ดาบมี buff ติดไฟใส่ศัตรู ตัวอย่างดาบของ Saber เช่น Rapier Champion Sword Sequel อาวุธ โล่ shotgun skill คือโล่กัน damage ให้เพื่อนและตัวเอง ระหว่างป้องกัน damage จะทำให้มอนติด stun และ slow ถ้าต้องการให้กันนานขึ้น stun กับ slow นานขึ้น ก็ต้องอัปเกรดตามเลเวล ถ้าอยากเปลี่ยนโล่กับ shotgun ให้หาวัสดุ craft จากการฆ่ามอนหรือบอส เช่น Effect Reflect Shield จะสะท้อน damage จากการโจมตีกลับไป 50% Engineer มี skill สร้างป้อมปืน และใช้เงินเพื่ออัพ skill repair ป้อม และสามารถอัพความสามารถของป้อมได้ เช่น ใช้เงินในเกม หรือใช้ Robux เพื่อ repair ป้อมแบบ 100%ได้
แล้วคุณพอช่วยที่จะพูดเรื่องของ story หลักของ main quest เราได้ไหมครับ
ตัวละครหลักของเรานั้นเป็นคนที่ถูกตามล่าโดยรัฐบาล เนื่องจากพวกเขาสงสัยว่าเราไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายมานะครับผม หลังจากที่เราทำการรับ quest และเข้าสู่ portal ไปแล้วนะครับผม เราจำเป็นที่ต้องเอาชีวิตรอดให้ครบ 100 wave เพื่อที่จะปลดล็อกฉากจบ 2 อย่าง ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับตัวเลือกที่เราเลือกมา ซึ่งใน 10 wave แรกจะมี mini boss ออกมาเพื่อเป็นการให้ผู้เล่นเลือกว่าหลังจากที่เราเอาชนะบอสตัวนี้เสร็จแล้ว เราเลือกที่จะเดินไปในเส้นทางไหน อย่างเช่น ถ้าเราเลือกที่จะหนีไปกับคนที่เราขอความช่วยเหลือมาด้วย ถือว่านับเป็น good ending เราก็จะได้ผลตอบรับที่ออกมาในทางที่ดี ในขณะที่ถ้าเราเลือกที่จะดักฟัง ซึ่งนับเป็น bad ending ก็อาจจะได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา แต่อาจจะได้รับบทลงโทษที่สูงขึ้นมาด้วย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Corrupted นะฮะ เริ่มมาเนี่ยเขาจะให้เลือก job นะฮะ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น Marksman นะฮะผมเรากดเลือกไปเลยฮะ เลยได้ปืน Marksman มานะครับผม หลังจากนั้นเนี่ย ให้เราทำการฮะ ไปรับ quest นะฮะเขาจะเอาแบบมาจากท่าน้ำนนท์นะฮะผม ที่นนทบุรีนะฮะ ตรงร้านตรงนั้นนะฮะผมไปกันเลย ก็นะครับพอได้รับ quest มาแล้วเนี่ย ให้เรากดดูตรงนี้นะฮะ ประตูนี้นะฮะ ที่อยู่ใกล้ๆกับที่รับ quest นะฮะ แล้วทีนี้เราก็ต้องฆ่าพวกมันให้หมดแล้วฮะ พอเราเคลียร์พื้นที่นะครับ ให้เราตามหาบอส โอ้โหเราเจอบอสแล้วครับ เราจะยิงมันนะฮะ จนกว่ามันจะตาย พอเราฆ่าบอสเสร็จนะครับ ให้เรานะฮะ มันจะมีขึ้น pop-up ตรงนี้ขึ้นมานะครับผม ให้เรา เลือก นะครับว่าจะขอความช่วยเหลือหรือว่าจะ เลือกทำสิ่งที่ไม่ดีบางอย่างนะครับ คุณได้ขอความช่วยเหลือไป คุณต้องเอาชีวิตรอดอีก 90 wave ไปกันเลย